เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีก่อนนะคุณพ่อวิทูล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมคุ้นๆนะครับ
ผมจะบอกว่าผม ไม่คิดว่า
อ่า
จะมาเจอกันที่นี่อีก
แต่ตอนนั้นนะท่าน
แปดแปดมกรา
เออท่านอยู่สองดาว
ก็ท่านคุณพ่อเนี่ยประกาศรับพระเอกใหม่
เอ้
ผมก็ขึ้นเวที
ยอยู่สองดาวจำได้อยู่สองดาว
ก็ จำได้จำได้ผมติดตามท่านตลอด
โอ้โห
ให้กำลังใจถามถามคนถ่ายก็ได้
เออมาทุกที่
เป็นวงเดียวที่ผมท่านคุณพ่อพิทูลรู้ไหมวะ
อ่า
เป็นวงที่เจอกันมากที่สุด
ใช่แล้วครับผม <laughs> ครั้งที่ครั้งที่สี่แล้ว
ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สี่แล้วผมแล้วผมก็กล่าวว่า
เออ อ่า
วันหน้าเราไม่รู้เราจะได้อำลาแฟนเพลงยาวสีสิวราชไหมเราถือโอกาสขออนุญาตลาไว้ก่อน
อ่า วันนี้ร้องเพลงเลยไหม
ร้องสิ
อ่า
คุณพ่อพิทูลรู้ไหมว่า
อ่า
ผมเหลือสี่เดือนเกษียณ
เดี๋ยวสี่เดือนโอ้ยอีกนานอีกนานอีกสี่เดือน
แล้วผมจะมาสมัครขับรถให้น้องบาสคนเดียวลูกสาวผมจะรับส่งลูกสาวเนี่ยผมชอบน้องบาสมาก
โอ้โห สมัครขับรถ
สมัครขับรถ
โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผม
เออไม่เอาเงินเดือน
โอ้โหเอาอะไร
ขอร้องเพลงวันละเพลง
โอเคเดี๋ยวจัดไป
เออเอานะ
วันนี้เอาจัดทั้งสองเพลงนะ
โอ้ย นายผมสองเพลงเหรอ
อ่าเอาเอากี่เพลงดี
เอาแล้วแต่พ่อพิทูลว่า เออเอาวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามว่า
ผู้กำกับสุดฮอตผู้สุดฮอต
ลีลีลาวดีมีเพลงอะไร
อ่าลีลาวดีเดี๋ยวต้องไปถามนางเอกก่อนว่าใครได้บ้าง
ผมผมขออนุญาต
อ่า
ทดทดสอบความจำได้ไหม
อ่าว่า
ที่สองดาวคุณพ่อไม่เล่นผมได้อยู่เพลงเดียว
อ่าลีลาวดีเพลงไม่ใช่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 
ไม่ ไม่ใช่
อ่าเพลงใหม่ของมนแคน
แล้ววันนี้เล่นได้ไหม
เรายังไม่ได้เล่นเหมือนเดิม
จับมือจับมือเพราะฉะนั้นต้องหานางเอกลีลาวดีมาให้ผมโอเคเอาขอบคุณกล่าวขอบคุณแฟนเพลงหน่อย
อ่าได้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  ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง ติ๊กต็อกสุขุทุกคนเด้อ
เออ
ขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับว่าคิดว่าสิมาพอกันอยู่เมืองนี้ครับพี่น้องครับ
เออว่าวเรา
อยู่ต้องพูดกับฮอดครับมาพ้อกันครับอยู่ซ่องดาวสกล
เออ
มาพี่ครับพี่น้องสารคามกลับมาพ้อกันครับ
ชาติที่แล้วเราสงสัย้เราทำบุญมาด้วยกันจริงๆใช่เนาะไม่งั้นเราไม่เราจะรักกันแนบแน่นมากเลย
โอ ครับผม อ่า ครับผม
ถามถามถามคนถ่ายที่
ดูนะครับกดกันโอ้โห
เออ
มีโอกาสจะชวนผู้กำกับไปทานข้าวที่บ้านพอดีมาปุ๊บฟ้าก็ร้องทันทีเลยครับผู้กำกับ <laughs> กราบลาแล้วครับผม
ครับลาครับลาครับฝากคำผุนฝากคำผุนฝากคำผุน
ฝากนะครับกราบขอบคุณครับครับผมฝากผู้กำกับด้วยครับผม
ฝากคำผุนฝากคำผุน
ขอบคุณครับ ผู้กำกับบอกว่าอยากเจอตัวเป็นๆครับอาเจอาเจว่าสั้นว่าอาเจมาแล้วครับเนี่ย
อาเจสวัสดีสวัสดีอาเจสวัสดีอาคุณพ่อสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
แม่รู้ไหม
เออ
ผมสัญญากับพ่อพิทูลแล้วว่า
ว่า
ผมก็เสียณมาผมจะรับจ้างรับส่งขับรถให้ลูกสาว
อืม จริงหรือเปล่า
จริง
ค่าตัวเอาไหม
ไม่เอา
โอ
แล้วจะเอาอะไรอ่ะ
้
ขอร้องเพลงสองเพลงทุกงานพอ
ขอร้องเพลงสองเพลงทุกงานคุณแม่คุณแม่ว่าไงครับ
เพื่อจะ แม่แม่โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเค
เพราะว่าเพราะว่าเรามีเราผมมีเงินเดือนอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะเพราะว่าเราอยาก
เออ
อยากดูแลพวกคณะหมอลำเนี่ยอยากให้อยากให้มีงานสุขมีงานตลอด
เออ ไม่ไม่ ก่อนก่อน
อ๋อค่ะ
เราผม
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลกี่ร้อยชีวิตประมาณสามร้อยบอก
แมนครับแมนแมนสอง
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าก็นั่นแหละ
ร้อยกว่า แต่
ร้อยกว่า
เออ
ว่าก่อนก่อนครับขอขอสักนิดได้ไหม
ขอเลยนะ
ขอสักนิดได้ไหม
เนี่ย แม่สวัสดีทั่ว
บอกได้บอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทั่วทั่วเออ
บอกได้คำเดียวว่า แจ๋วเหงา
เดี๋ย วเดี๋ยว โอ้มาเจอ ตัวจริงน่ารักมากเลยโอ
อืมขอบคุ้ณค่ะขอบคุณค่
เออ
ครับผม
ะ
ครับผม